ทุกคนบนโลกนี้ไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบ 100% ทุกคนเกิดมาพร้อมกับข้อบกพร่อง ฝ้ายรู้สึกว่าตัวฝ้ายมีคนเดียวบนโลกนี้ มันเหมือน product ที่พิเศษอย่างหนึ่งที่มันมีสิ่งเดียวบนโลกนี้ โอเค คนอื่นมองมามันอาจจะเป็นปมด้อย อาจจะเป็นจุดด้อยของเรา แต่ว่าสำหรับเราอะ ฝ้ายเปลี่ยนจากจุดด้อยเป็นจุดเด่น ให้ทุกคนได้เห็นว่านึกถึงฝ้ายต้องนึกถึงคนที่ไม่มีแขนที่สวยที่สุด คนที่สามารถสร้างเสียงหัวเราะ แล้วก็สร้างกำลังใจให้ทุกๆคนได้ มันอาจจะไม่มาก แต่ว่าสิ่งที่ฝ้ายมีเลยคือรอยยิ้ม แล้วก็กำลังใจที่ทุกคนเข้ามาดูฝ้ายจะต้องได้รอยยิ้มแน่นอน
มาราชบุรีกันค่ะ <laughs> การลงสระครั้งเนี้ยทำให้ฝ้ายไม่กลัวแล้วนะคะทุกคน มีใครอยากเห็นฝ้ายใส่ชุดว่ายน้ำฉ่ำกว่านี้ไหม
ฝ้ายก็เติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะยากจนเลยนะคะ เหมือนแบบว่าแต่ก่อนพ่อกับแม่ก็เหมือนได้รายได้แค่วันละ 150 หรือว่า 200 เท่านั้น ไม่ได้มีรายได้เยอะแยะอะไรมากมาย ก็อยู่ในบ้านแบบเอาฟิวเจอร์บอร์ดแปะธรรมดา feel เหมือนเพิงข้างทางอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าครอบครัวก็ไม่คิดจะทิ้ง คือเหมือนตอนที่แม่ไปคลอดฝ้ายหาคุณหมอ แล้วก็เพื่อนๆของแม่อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้แม่เอาฝ้ายไปทิ้งที่มูลนิธิ แต่แม่ก็เลือกที่จะบอกว่าเก็บเราไว้เลี้ยงกับตัว เพราะแม่เชื่อว่า แม่สามารถเลี้ยงเราให้เติบโตได้ ถ้าเขาไม่รักเรามากๆ เขาคงไม่เก็บเราไว้ตั้งแต่แรก อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ฝ้ายคิดแบบนี้เลย จริงๆฝ้ายเป็นคนรักสวยรักงามมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะ จุดเปลี่ยนก็คือตอนจบจากศรีสังวาลตอนม.3 ฝ้ายก็ได้ไปเรียนที่โรงเรียนปากเกร็ด เป็นโรงเรียนเด็กปกติ ปรากฏว่าเราก็ไปเจอเพื่อนสวย เจอเพื่อนแบบแต่งหน้า เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราเป็นเด็กมูลนิธิมาก่อนอะ มันทั้งสิวขึ้น ทั้งผมติ่ง ทั้งดำอะไรอย่างเงี้ย มันไม่สวยเลย ก็เลยไป search ดูใน YouTube ว่าแบบแต่งหน้าใสๆไปโรงเรียนวิธีการดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่ม search หาดู แล้วก็อยากรู้ว่าคนที่เขาอัดคลิปค่ะเขาได้อะไรจากการอัดคลิป เราก็เลยลองอัดบ้าง พอเราลงคลิปไปโพสต์คลิปไป ตอนนั้นประมาณม.4 ก็เป็นไวรัลภายในข้ามคืน คนดูก็ล้านคนภายในแค่ชั่วข้ามคืน แล้วก็มีคน add มาเป็นหมื่นๆ แล้วก็ตกใจตอนแรกแบบไปทำอะไรผิดปะวะ อย่างเงี้ย ดราม่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันมีช่วงที่เราดิ่งตอนโดนบูลลี่ตอนช่วงม.6 ค่ะ ในตอนนั้นคือเป็นช่างแต่งหน้าแหละ ตอนนั้นอยากฆ่าตัวตายเหมือนกัน ตอนนั้นพยายามหาคำถามแบบหาคำตอบหาเหตุผลต่างๆนานาเลยค่ะ หาอะไรก็หาไม่ได้ จนเรารู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่บนโลกกันแหละ มันแตกต่างเกินไป โลกนี้มันโหดร้าย แต่ น้องสาวเขาขึ้นมาแล้วก็แบบซื้อขนมมาเต็มเลย ตอนนั้นมันไม่รู้ว่าฝ้ายเป็นอะไร มันก็ถามว่าพี่ฝ้ายเป็นอะไรอะซึมๆ ก็เลยเล่าให้นางฟัง ชีก็บอกว่าถ้าพี่ฝ้ายตายไปแล้วความฝันที่ซื้อบ้านนะ พี่ฝ้ายอยากมีบ้านนี่ แต่ก่อนไม่มีบ้านอยู่นี่ จะตายไปที่ไม่มีบ้านเนี่ยนะ จะไปทั้งอย่างเงี้ยนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วตั้งแต่นั้นมาฝ้ายก็เลยรู้สึกว่า เราไม่อนุญาตให้คำพูดนั้นนะเข้ามาหาเรา แต่เขาสามารถพูดได้นะ ฝ้ายเลือกอนุญาตให้แค่คนที่รักเรา แล้วก็คนที่คิดดีกับเราเข้ามาดีกว่า ฝ้ายแค่รู้สึกว่าทุกคนรอดูฝ้ายอยู่ และทุกคนที่มาดูต้องการกำลังใจ บางคนเขาอาจจะ ไปเจอ เรื่องไม่ดีมาอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องอะไรไม่ดีมา เขาก็อยากแบบมาหาเรามาดูเราเหมือนแบบมาเติมพลังบวก คนปกติหลายๆคนเนี่ยมองว่าคนพิการเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ เพราะว่าจะมีคนพิการบางกลุ่มแต่เป็นส่วนน้อยนะคะ ที่ยัง เอาความพิการตรงเนี้ยมาเล่นกับใจคน แล้วก็อ้างว่าโอกาสคนเรามันไม่เท่ากัน ถูกค่ะ โอกาสคนเราไม่เท่ากัน แต่เราสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้ คนพิการจริงๆเลยอ่ะสามารถทำงานได้ สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนปกติได้ ไม่ต้องเอาในเคสฝ้ายก็ได้ บางคนก็เข็นรถไปทำงานเองด้วยซ้ำ ขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานเองด้วยซ้ำ ซึ่งเรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกปกติมากขึ้น ไม่ได้แบบรู้สึกว่าพิการ ถ้าเรารอโอกาสจากสังคมอะ เมื่อไหร่มันจะมาหาเรา อย่างฝ้ายอย่างเงี้ย ฝ้ายไม่ได้รอโอกาสจากสังคมเลย แต่ว่าพอเราเปิดโอกาสตัวเอง ก็ทำให้ทุกคนรู้ว่า เฮ้ย คนพิการก็สามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ เหมือนคนปกติก็จะเห็น แล้วเขาก็จะเปิดใจยอมรับเรามากขึ้น ฝ้ายคิดว่าเราไม่ได้ร่างกายพิการ เราเปลี่ยนจากคำว่าพิการเป็นพิเศษ อย่างเงี้ยดีกว่า แล้วเราก็จะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุข อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ว่าแน่นอนค่ะ ถ้าเราคิดบวก ถ้าเราแบบไม่ดูถูกตัวเอง เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อแน่นอน คนอื่นอาจจะดูถูกเราได้ แต่ว่าเราห้ามดูถูกตัวเอง แล้วก็ห้ามกดดันตัวเองแค่นั้นพอเลยค่ะ